เสร็จแล้วค่ะ ต้มส้มไก่บ้าน อร่อยมาก บีบมะนาวนิดนึง ใบมะกรูด ไคร้ ข่า พริก ใบมะกรูด หัวหอม มะเขือเทศ ผักชี ไก่สดค่ะ
ต้มส้มไก่บ้านค่ะ ก็จะใส่ตะไคร้ขมิ้นข่าเข้าไปนะคะ ให้ซุปหนึ่งก้อนค่ะ ใบมะกรูดค่ะ เพิ่มความหอม น้ำเริ่มเดือดใส่ไก่เข้าไปนะคะ ต้มส้มไก่ ปิดฝาทิ้งไว้ เริ่มเดือดช้อนฟองทิ้งนะคะ
เดือดแล้วค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมะขาม ใส่หัวหอมลงไปนะคะ มะเขือเทศ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกป่นค่ะ ใกล้สุกต้องเลยผักชีต้นหอมนะคะ